ครับผมมาเจอกันนะครับผมกับ หวยหุ้นไทยนะครับ ในรอบของหุ้นไทยเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับท็อปมาแทนอาจารย์ภีมนิดนึงนะครับ อาจารย์ติดภารกิจก็ แต่อาจารย์ฝากเลขไว้แล้วแหละนะครับ ก็มาดูกันไทยเที่ยงประจำวันที่สอง เดือนเก้าปีหกสี่นะครับ มาดูที่ เด่นของไทยเที่ยงนะครับ เด่นไทยเที่ยงจะเป็นหนึ่งและเจ็ดนะครับ แล้วก็กันหกไว้นะครับผม ก็จะเป็น สองตัวนะครับ สองตัวนี้ให้เน้นบนนะครับผม เน้นที่สองตัวบนก็จะเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสาม นะครับผม อีกเซตหนึ่งเป็นเซตเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ มีเจ็ดเจ็ดก็ กันเจ็ดสองไว้ตามสูตรนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ให้กันไว้ เผื่อมาตัวนี้นะครับ ระวังไว้ระวังหกไว้ก็เป็น หกสี่ นะครับ หกห้า หกหก หกแปด กันหกสองไว้หนึ่งตัว เนาะ อันนี้ตัวกัน นะครับผม ก็ สำหรับไทยเที่ยงนะครับผม วันที่สองเดือนเก้านี้ จะเป็น เด่นหนึ่งเจ็ดกันหกนะครับ ใช้เซตนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปดู ไทยบ่ายกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปทำคลิปไทยบ่ายต่อ สำหรับไทยเที่ยงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับผม